สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ เหลี่ยมที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับเป็นเหลี่ยมตะกร้อเดี่ยวนะครับ ระหว่างพี่โย่งปีศาจตะกร้อนะครับ พี่ตุ๊อมรชัยนะครับ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยม40อัพนะครับ พี่โย่งอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้ครับ โอ้โหป๋าโย่งครับ อายุ51แล้วนะครับ ฝั่งทางด้านเจ้าตุ๊ก็42ครับ เป็นเหลี่ยมเวทเล็กๆนะครับฮาๆนะครับ เจ้าตุ๊รับได้ลากมา ข้ามหัวป๋าโย่งเกี่ยวครับป๋าโย่งยังไงโอ้โห ไม่ได้แล้วครับ แต่เหลี่ยมนี้รู้สึกเหมือนกล้องนี้ต้องคอยยกไว้ตลอดครับเพราะว่าลูกแรกนี้อาจจะมีหลุดครับ แต้ม3-1ครับป๋าโย่งต่อ3แต้มนะครับ พี่โย่งต่อ3แต้มเลยครับ
ไม่รู้ให้เถียงมาผมก็ไม่รู้เรื่อง
แต้ม1-3ครับ ป๋าโย่งเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปตู้รับได้ครับลากมาห่างๆครับ โบ่งหยอดดีครับ แต่ความสูงของพี่โย่งนี่ประมาณ180กว่าครับ ส่วน เจ้าตุ๊นี่ก็ประมาณ160ครับ ความสูงนี้ห่างกันเยอะครับ เสิร์ฟมาป๋าโย่งรับหัวได้ครับมีสะดุดนิดนึงครับโมงข้ามไปเจ้าตุ๊รับลูกหนึ่งได้ ลากมา โบข้ามมาป๋าโย่งรับ1 2ป๋าโย่ง ข้ามไปได้ครับตุ๊มีเซนิดนึงครับ หยอดเบาๆครับโอ้โหหยอดได้ดีครับ
ราคาเดิมราคาเดิมหยองราคาเดิม54ตะเกีย มึงเอาฝั่งนี้ต่อป๋าอยู่เนี่ยมึงจะบอกว่า
ลูกทำของป๋าโย่งนี่จะเป็นลูกยกไปทางซันแบ็กนะครับแล้วก็ยกขาเขี่ยครับป๋าโย่งยังอยู่นะครับยังไม่เสียนะครับแก้ไขข้ามไป เดี๋ยวตู้รับ1สวย2สวย3หยอดเบาๆป๋าโย่ง ยังอยู่หรือเปล่าไม่อยู่แล้วครับ เอาละครับเหลี่ยมนี้คนแก่จะเป็นลมครับ
เหลือ
จบเกมกลางเกมนี้ต้องเรียกรถพยาบาลมารอแล้วครับ
มึงเรียกป๋ามึงเอาเปรียบป๋าอีก
ราคาข้างนอกค่อนข้างวุ่นวายครับเสิร์ฟหยอดป๋าโย่งมาป๋าโย่งรับ1สวย2นี่ครับลูกถนัดป๋าโย่งโอ้โหไม่ข้ามครับ แต้ม6-1ครับ ตุเสิร์ฟมายาวๆมาป๋าโย่งรับได้ครับลากไปป๋าโย่งตีหัว ไปหลังลูกลงครับ แต่เกมนี้ดำเนินไปค่อนข้างเร็วครับน่าจะจบไวครับ ป๋าโย่งเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ1-6ครับ เสิร์ฟหยอดไปเจ้าตู้วิ่งไปดักแล้วครับเอาแต่ครับแต่วิ่งไปถึงลูกแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ครับ แต้ม2-6ครับ
อะไรปะ
เสิร์ฟหยอดโอ้โหป๋าโย่งหยอดดีครับ
พี่เบียร์5เลยพอแล้วพี่
แต้ม3-6ครับป๋าโย่งเสิร์ฟหยอดอีกครั้งหนึ่งครับเจ้าตู้รับได้ครับ เอาโบกออกครับโอ้โหลูกง่ายๆครับโบกออกครับ
ซ่อนอะไรนะ
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับเหลี่ยมนี้ครับ แต้ม4-6ครับ เสิร์ฟไล่ซ้ายไปตู้รับได้ครับ ลากมาห่างครับ แก้ไขเอาแก้ไขก็ไม่ข้ามครับเหลี่ยมนี้ครับ เอาละครับแต้มไล่มาแล้วครับหลังจากตกเป็นรองเยอะครับ ฝั่งทางด้านเจ้าตู้ขอเบรกเกมเสิร์ฟก่อนเลยครับยกน้ำยกท่าก่อนครับ ล้างหน้าล้างตาให้เรียบร้อยครับ
ไก่เจี๊ยบนี่มาเล่นไม่เป็นเลยโอ้เดี๋ยวทัวร์ไก่เจี๊ยบก่อน
5-6ครับป๋าโยกเสิร์ฟหยอดอีกทีนึงเจ้าตู้ไปรอแล้วครับ ยกมาข้ามาโมงโอ้โหโมงดีครับคนโมงบางทียังไม่รู้เลยนะครับจะโมงไปทางไหนครับโมงแค่ข้ามไว้ก่อนครับ
เข้ามาหมดแค่เลยนะป่ะใกล้ๆเลยนะวันนี้ ภาพที่เด่น เข้ามาสนามตะโก้เลยนะคนเยอะเลยตอนนี้
6-5ครับเจ้าตุ๊เสิร์ฟ ลูกดีครับ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีมากครับเสิร์ฟลงเส้นเลยครับ7-5ครับ ใครได้เสิร์ฟคนนั้นได้เปรียบครับป๋าโยงรับลูกแรกมีเซครับแก้ไขข้ามไปเจ้าตู้รับได้ยิงลูกโทษหรือเปล่ายิงลูกโทษหยอดเบาๆครับ จังหวะพลาดก็พลาดกันง่ายๆครับ มาลุ้นกันครับเกมนี้จะถึง10 นาทีหรือเปล่าครับ รู้สึกว่าเกมดำเนินไปค่อนข้างไวครับ ก็เนี่ยเวทใหญ่ผมถึงต้องถ่ายนะคู่เนี้ย ปกติมวยเล็กผมไม่ถ่ายเลยนะ
โยงเนี่ยผมก็เดี่ยวได้เพราะผมจะโยงนะซ้อมกันไม่ออกคนละเซตทุกวัน
ปกติคู่เล็กผมไม่ถ่ายเลยนะไอ้นี่คู่ใหญ่นะเวทใหญ่นะเนี่ย8-5ครับเจ้าตุ๊เสิร์ฟยอดโอ้โหลูกออกครับ มาดูครับป๋าโย่งเสิร์ฟไปไหนครับ เสิร์ฟไปเจ้าตู้ไปดักรอแล้วครับ ตู้ยกลูกสองสวยหยอดเบาๆป๋าโย่งวางเท้าไม่ขึ้นครับ ดูเหมือนเจ้าตู้จะเห็นจุดอ่อนของป๋าโย่งแล้วนะครับคือลูกหยอดครับ8-5ครับตู้เสิร์ฟมาหยอดป๋าโย่งป๋าโย่งรับลูกแรกสวยลูกสองนี่แหละครับ หยอดคืนครับเหมือนจะทันแต่ไม่ทันครับ มาดูครับ ป๋าโย่งวัย51ครับกับเจ้าตู้วัย42ปีครับ5-8ครับ ป๋าโย่งเสิร์ฟ ไหลสายสวยงามเอาลูกนี้โดนตัวเจ้าตู้เสียครับ
โอ้ยจะหายใจไม่อิ่ม
ใครได้เสิร์ฟคนนั้นได้เปรียบครับ ขอแค่อย่าเสิร์ฟเสียก็พอครับ6-8ครับป๋าโย่งเสิร์ฟไหลซ้ายเหมือนเดิมเจ้าตู้ยังรับได้ครับ ลากมาค่อนข้างห่างครับแปรข้ามมาโอ้โหลูกออกครับ เอาละครับสู้คู่ขี้สูสีกันอีกรอบครับ7-8ครับป๋าโยกเสิร์ฟไล่ซ้ายเหมือนเดิมโอ้ ป๋าโยกก็เจอจุดอ่อนเหมือนกันครับ
เฮ้ยส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อย
เฮ้ยเอา ค่าน้ำมันนะค่าน้ำมันนะ ค่าน้ำมันเรานะ
ตอนนี้ผ่านไป8นาทีครับใกล้เกมแล้วครับ8นาทีเดียว
คนเบิ่งมันยัง
เกมหรอ
ว่าโดนว่าคนเอาเบิ่งได้10 นาทีอยู่
แต้ม ป๋าโย่งเสิร์ฟเดี๋ยวตู้รับลูกแรกอยู่หลังครับยังอยู่หรือเปล่าไม่อยู่แล้วครับเอาแล้วครับป๋าโย่งได้บุกยาวๆแล้วครับตอนนี้ครับ
สี่รองสี่รองสี่รอง
เอาใครเปลี่ยนชื่อเล่น ป๋าโย่ง10 10แล้วครับ10-8แล้วครับ
ไม่ได้ยินหูอื้อไป
หูอื้อ
แต้มอะไร
9-8 มั่นใจไปเลยไม่ต้องเรียงเลย
แต้ม9-8ครับ ป๋าโย่งเสิร์ฟ เอาเจ้าตู้ยังทันหรือเปล่ายังอยู่นะครับยังไม่เสียนะครับอ้อมแล้วครับ ลูกอ้อมเสาครับลูกนี้ถือว่าเสียนะครับ เอาละครับป๋าโย่งเสิร์ฟยาวๆครับ10-8ครับ เสิร์ฟไปตรงตัวครับลูกนี้ไม่ได้กินครับเจ้าตู้ โบกไปหลังป๋าโย่งรับส้นได้ครับแปะข้ามไปยังอยู่เจ้าตู้มีเซ ซันแบ็กโอ้ยซันแบ็กไม่ข้ามครับเอาละครับ ขานอกบอกแบเบอร์แล้วครับ นี่ครับลูกถนัดของป๋าโย่งนี่คือมีลูกส้นนะครับ แกน่าจะเป็นนักตะกร้อลีลามาก่อนครับ11-8ครับป๋าโย่งเสิร์ฟไปพลิกเน็ตครับโอ้โหป๋าโย่งเสิร์ฟดีมากครับ ผู้ใดไปกล้าต่อ20นี่อันตรายมากเลยนะ เกมใครเสิร์ฟคนนั้นได้แต้มมาลองดูดิ
ราคา
โคตรน่ากลัว
15 เอ้ย12พอแล้วพี่ไม่เอา20เอา12ลอง
12-8ครับแต้มเดียวเกมครับป๋าโยกเสิร์ฟไล่ซ้ายประตูยังรับอยู่ครับล็อกอยู่หรือเปล่าหยอด ลูกออกครับฮะ มีใครจะขอ challenge ไหมครับมีใครขอ challenge ไหมครับ200มีใคร challenge ไหมครับ กล้องผมจับได้เลยนะเมื่อกี้ เสีย200นะครับ ไม่ถ้า challenge ต้อง200ครับ
ภาษามาโกย
ไม่ challenge นะครับโอเคครับผ่านไปครับ
ภาษามาโกบุสุลา
โอเคครับไม่มีคน challenge ครับ
12ล่อง12ล่อง พี่โจ ขอลองเอาไปหน่อย
เมื่อกี้สายตากรรมการมองเห็นว่าลงนะครับ8-12ครับ เสิร์ฟมาโอ้ลูกออกเยอะครับ ฝั่งทางด้านของเจ้าตู้เหมือนจะถอดใจหรือเปล่าครับ12-8ครับ ป๋าโยงเสิร์ฟไปตรงตัวครับเจ้าตู้รับได้ ลากมา โมงข้ามหัวป๋าโยงป๋าโยงสูง180โมงข้ามหัวได้ไงครับ ป๋าโยงยังอยู่ยังไม่ตายแปะข้ามมาป๋าโยง ป๋าโยงเกมหรือเปล่าโมงคืนยังอยู่ยังไม่ตายเจ้าตู้ โอ้ลูกลงสามเหลี่ยมครับ แหมยังตื้อไว้ได้ครับ หลังจากจบเกมวันนี้ครับพรุ่งนี้ป๋าโย่งจะลุกขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ครับ พรุ่งนี้ต้องไปเช็คความดันแต่เช้าครับ เสิร์ฟมา ลูกดีครับ ป๋าโย่งลงเซตอยู่ครับ ลูกนี้ตามสายตาแอดมินก็ว่าลงนะครับโดนเส้นครึ่งเส้นนอกครับก็ถือว่าลงนะครับ92ครับ เสิร์ฟที่เดิมป๋าโยงรับส้นโอ้โห ยังอยู่ ยังอยู่ไปไหนหยอดออกครับโอ้ยจังหวะจะเป็นแต้ม โค้ชป๋าโย่งเยอะมากครับตอนนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหยองพม่านะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าเหลือเฟือครับ เอามาชมกันครับลูกเดียวเกมครับ 12-9 ครับเสิร์ฟยอดตุ๊ยังรับได้ครับมาเหนียวตอนแต้มสุดท้ายครับ เอาโอ้โดนหลังเท้าป๋าโย่งสวนไปเกมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จบไปแล้วครับป๋าโย่งเอาชนะไปด้วยสกอร์ 13-8 13-9 นะครับ